มาสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับเคียวบอกกันในช่อง Q Money Mentor กันอีกเช่นเคยนะครับและวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยเกิดเหตุการณ์อะไรบ้างผมพูดตรงว่าการขายของออนไลน์ปีนี้เนี่ยค่อนข้างเดือดนะครับแล้วก็อีกหลายหลายแอปเนี่ยโอ้โหตีกันสนุกสนานรวมไปถึงทางเรานะครับที่ว่าไม่ว่าเราจะทำนายหน้า Affiliate หรือว่าทำ Dropship ขายของออนไลน์เนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยรายได้หลากหลายช่องทางมากยิ่งขึ้นนะครับผมและในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาตั้งเป้าปี สองพันยี่สิบสี่ ว่าเราจะทำอะไรกันบ้างนั่นเองนะครับโอเคคือคลิปนี้ผมก็อยากให้เร็วๆเลยนะแบบว่ามาถ่ายทอดว่าเฮ้ยปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างนะสำหรับคนที่แบบเฮ้ยเจอโอ้โหเยอะผมพูดตรงว่าเกี่ยวกับการขายของออนไลน์นี่มันเยอะจริงๆนะครับผมก็เลยมาอัปเดตในคลิปเดียวแล้วกันเนาะปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาผมพูดตรงว่าผมใช้ทุกช่องทางเนี่ยสุดมากๆเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นกินเล่นเที่ยวเออ สนุกมากทำงานสนุกมากคือทำทุกช่องทางเนี่ยสนุกมากๆเลยนะผมแบบทำอย่างเต็มที่แบบที่สุดนะครับไม่ว่าช่องทางไหนเนี่ยผมเอาสุดทุกช่องทางเลยนะผมก็เป็นปีที่ผมพูดตรงว่าสนุกมากๆเลยนะครับผมซึ่งปี สองพันยี่สิบสาม นะครับมันก็จะคาบเกี่ยวกับปี สองพันยี่สิบสอง ก็คือมันจะมีเรื่องของการทำนายหน้า TikTok หรือนายหน้า TikTok Affiliate เข้ามานั่นเองนะครับผมช่องทางนี้เนี่ยก็ทำให้คนเรานะครับหลายๆคนเนี่ยจากเริ่มจากศูนย์เนี่ยก็มีเงินเก็บหลักแสนหลักล้านหรือมีเด็ก สิบหก สิบเจ็ด บางคนนะครับที่มีมือถือเครื่องเดียวนะครับกับการถ่ายคลิปวิดีโอเอาสินค้ามาติดตะกร้าก็สามารถสร้างรายได้หลักแสนหลักล้านได้นะครับผมก็ถือว่าเป็นช่องทางที่ไม่จำเป็นครับว่าคุณจะต้องอายุเท่าไหร่แค่วันนี้คุณมีช่อง TikTok ครับแล้วมีผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนคุณก็สามารถมีโอกาสที่จะคว้ารายได้หลักแสนหลักล้านได้นั่นเองนะครับผมนั่นคือการทำนายหน้า TikTok Affiliate นั่นเองนะ ซึ่ง เปิดต้นปีมาเนี่ยก็บูมมากๆเลยนะครับผมผมก็เลยได้ไปรู้จักพี่คนหนึ่งที่ชื่อว่าพี่แชมป์ธัญบุรีครับโอ้ผมผมพูดเรื่องนี้ของพี่แชมป์นะผมยังรู้สึกเศร้าแล้วผมก็ดีใจกับเขาด้วยนะครับผมก็คือเขาอัดคลิปคลิปหนึ่งทุกคนมี TikTok อยู่แล้วถูกต้องปะอ่าถ้าเกิดใครยังไม่มีก็สามารถดาวน์โหลดได้เพราะตอนนี้แอป TikTok เป็นแอปแอปหนึ่งที่สามารถขายของได้ดีมากเอ่อทำเกี่ยวกับของออนไลน์เนี่ยได้ดีทุกอย่างถ้าเกิดใครยังไม่เล่นเนี่ยรีบๆเข้าไปเล่นครับผมโอเคนะครับพี่แชมป์ธัญบุรีเนี่ยเขาเป็นหนุ่มที่ตกงานนะครับผมแล้วเขาก็อัดคลิปอัดคลิปนี่แหละอัดคลิปง่ายๆนะครับหน้าบริษัทที่เขาไปสมัครงานนะครับผมว่า ขอให้เดือนหน้าดีกว่าเดือนนี้โอ้โหพูดแล้วแบบ มันแบบกระแทกใจมันแบบกระแทกใจมากทุกคนคือขอให้เดือนหน้าดีกว่าเดือนนี้แล้วก็คือเขาอะสมัครงานมาห้าที่แล้วไม่ได้เลยนะครับผมก็เขาขอให้เขาได้งานนั่นเองนะครับพอเขาโพสต์คลิปนี้ลงไปเนี่ยโหหลายๆคนในโลก TikTok ครับก็เข้ามา คอมเมนต์ให้กำลังใจครับคือสังคม TikTok อะครับเขา จะเน้นไปในทางแบบว่าช่วยเหลือเกื้อกูลกันนั่นเองนะครับผมก็มาคอมเมนต์ให้กำลังใจว่าเออสู้ๆผ่านไปได้นะ ซึ่งคลิปคลิปนั้นครับทำให้ผู้ติดตามของพี่แชมป์เนี่ยมาประมาณพันกว่าคนนะครับพอพี่แชมป์เนี่ยมีผู้ติดตามประมาณพันกว่าคนแล้วเนี่ยเขาก็เลยสามารถที่จะติดตะกร้าในหน้า TikTok ได้ครับทุกคนพอเขาติดตะกร้าในหน้า TikTok เขาก็หยิบมาเลยครับสินค้าราคาถูกตัวนี้ เฟสโดสเฟสโดสอันละแค่สิบกว่าบาทครับผมแล้วเขาก็อัดคลิปว่าเฮ้ยเขาเนี่ยใช้เฟสโดสเป็นยังไงดียังไงแล้วมันช่วยอะไรบ้างด้วยหัวข้อที่เรียบง่ายมากครับทุกคนนั่นก็คืออ้วนหรอสิบบาทจบครับนี่เลยครับคุณรู้ไหมครับว่าคลิปคลิปนั้นคลิปเดียวครับกับการอัดกล้องง่ายๆโดยที่ไม่ตัดต่อนะทุกคนเขาสามารถสร้างยอดขายนะหนึ่งล้านบาทในหนึ่งวันครับผมเขาคว้าเงินแสนกว่าบาทภายในหนึ่งวันได้เลยครับ เป็นไงครับจากพ่อหนุ่มตกงานครับก็สามารถสร้างรายได้หลักแสนหลักล้านบาทเนี่ยในในหน้า TikTok ได้ครับผมมันเกิดขึ้นมาแล้วนั่นเองนะครับแล้วผมก็เห็นมาแล้วนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจตัวโปรเจกต์ในหน้า TikTok นะครับตัวของคิวเนี่ยก็ได้เปิดคอร์สตัวหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่าเบอร์หนึ่งนายหน้า TikTok เสือนอนกินนั่นเองนะครับคิวก็ได้เอาเทคนิคของพี่แชมป์ธัญบุรีเนี่ยที่พี่แชมป์เขามาพูดเองเลยนะครับผมว่าเขาทำยังไงทำยังไงให้ถึงได้ยอดล้านในหนึ่งวันเนี่ยมาบอกให้กับทุกคนยังไม่พอนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยรู้จัก Affiliate การทำนายหน้าอันนี้คือสอนตั้งแต่เริ่มต้นวิธีสมัคร Affiliate คืออะไรนะครับผมวิธีการลงคลิปวิธีการใส่แฮชแท็กวิธีการใส่ เอส อี โอ คือสอนทุกคนแบบจับมือทำครับไล่เป็นขั้นเป็นตอนได้เลยครับผมถ้าเกิดคุณทำตามขั้นตอนยังไงคุณก็มียอดอย่างแน่นอนครับและยังไม่พอนะครับในนั้นเนี่ยมีเนื้อหาเนื้อหาหนึ่งนะสำหรับใครนะครับที่รู้จัก เอ ไอ เพราะตอนนี้ เอ ไอ มาแรงมากๆคิวจะสอนให้ เอ ไอ ไปไลฟ์แทนเราครับผมถ้า เอ ไอ ไลฟ์คือไม่ว่าเราจะนอนเราจะเที่ยวแต่มีคนไลฟ์ให้เราขายของให้เรายี่สิบสี่ชั่วโมงอย่างนี้ดีไหมดีใช่ไหมครับฉะนั้นแล้วครับคิวจะแนะนำวิธีการเอา เอ ไอ มาไลฟ์แทนเราครับหาตัวปิดการขายให้กับเรานั่นเองนะครับผมนี่เลยครับก็อยู่ในคอร์สตัวที่มีชื่อว่านายหน้า TikTok เบอร์หนึ่งแบบเสือนอนกินครับตัวคอร์สตัวนี้เนี่ยสำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถทักไปที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับผมหรือลิงก์ใต้ description นั่นเองนะอ่ะซึ่งพอผ่านมาช่วงระยะหนึ่งนะครับก็มีคนทำนายหน้าเยอะขึ้นนะครับก็มีเหล่าเจ้าของแบรนด์เนี่ยก็ลงไปเล่นในตลาด TikTok นายหน้ามากยิ่งขึ้นนะครับคิวก็เลยนะครับได้เปิดอีกโปรเจกต์ตัวหนึ่งนะครับที่หลายๆคนก็ทราบดีนะครับผมนั่นก็คือการโปรเจกต์สร้างและดูแลช่องหลายๆคนวันนี้ครับคิวเชื่อว่าเฮ้ยไม่มีเวลาที่มาทำคลิปเองไม่มีเวลาที่มาทำนายหน้า TikTok ใช่ไหมวันนี้ครับเดี๋ยวคิวช่วยทำคลิปให้อ่านะครับมีพี่ๆเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับที่อยู่ต่างประเทศก็ตามหรืออยู่ในไทยก็ตามที่ไม่มีเวลาครับแต่อยากสร้างรายได้จากช่องทาง TikTok ช่องทางนี้ครับเขาก็เลยได้มาจ้างทีมงานของคิวนะครับผมคิวแอบบอกนิดนึงครับว่าตอนนี้เนี่ยคิวก็เปิดบริษัทแล้วก็รับพนักงานจำนวนมากเดี๋ยวอัปเดตให้ ช่วงช่วงท้ายๆคลิปนั่นเองนะครับผมก็คือตอนนี้ครับคิวก็รับทำนะครับทำคลิปวิดีโอต่างๆนะครับถ่ายโดยอินฟลูเอนเซอร์และเอาคลิปต่างๆเหล่านี้ไปลงช่องของพวกเพื่อนๆพี่ๆที่อยากมีรายได้ช่องทาง TikTok แต่ไม่มีเวลาครับทำคลิปวิดีโอเองไม่มีเวลาที่จะคิดคอนเทนต์เองนะครับไม่มีเวลาที่มายุ่งกับตรงนี้แต่อยากมีรายได้ช่องทางนี้เพิ่มเติมครับผมคิวก็เลยได้เปิดโปรเจกต์ตัวนี้มานะครับนั่นก็คือการสร้างและดูแลช่องครับวันนี้คุณไม่จำเป็นต้องมีช่อง ไม่จำเป็นต้องทำคอนเทนต์เองนะครับ ไม่จำเป็นต้องทำคลิปเองวันนี้ครับเรามีทีมงานแบบมืออาชีพนะครับคิดคอนเทนต์ให้ทำคลิปคุณภาพดีให้ครับ แล้วโพสต์ลงไปในช่องของคุณเพื่อให้คุณรับรายได้ได้เลยครับผมอ่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่คิวได้สร้างขึ้นมาต่อจากตรงนั้น เพราะว่ามีเพื่อนๆพี่ๆหลายๆคนเนี่ยที่เขาไม่มีเวลาแล้วทักมาหาคิวคิวก็เลยได้เห็นตรงนี้นะครับแล้วคิวก็มีประสบการณ์นะครับในการขายของบน TikTok มาอย่างยาวนานแล้วนะคิวเชื่อว่าในส่วนนี้ที่คิวรู้นะครับคิวจะช่วยให้กับเพื่อนๆพี่ๆเนี่ยมีรายได้เพิ่มเติมขึ้นมาบ้างนั่นเองนะครับผมซึ่งหลังจากที่คิวเปิดตัวโปรเจกต์สร้างและดูแลช่องขึ้นมาครับก็มีเพื่อนๆพี่ๆให้การสนับสนุนจำนวนมาก ปัจจุบันนะครับมี TikTok เนี่ยมากกว่า ห้าสิบถึงหกสิบ ช่องที่คิวกำลังดูแลอยู่นั่นเองนะครับก็ขอบคุณมากๆที่ไว้ใจนะครับเชื่อใจในตัวคิวนะครับและคิวก็จะรังสรรค์ผลงานดีๆออกไปในช่องของคุณทุกคนอย่างแน่นอนครับผมโอเคนะครับหลังจากนั้นเนี่ยพอผ่านในช่วงของการบูมของนายหน้า TikTok มานะครับผมต่อมาครับคิวก็เลยได้เห็นช่องโหว่นะครับผมว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้เราอาจจะไม่จำเป็นที่ต้องทำคลิปเองไง แต่เราแค่เอารูปไปโพสต์นะครับแล้วให้เหล่านายหน้าหรืออินฟลูเอนเซอร์ทำคลิปให้เรา แล้วขายสินค้าให้เราแล้วเอากำไรมาแบ่งกันอ่ายกตัวอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นคิวขายกระดิ่งอันนี้ใช่ไหมคิวอาจจะรับมาห้าสิบบาทใช่ปะแล้วคิวเอาไปโพสต์ขายใน TikTok หนึ่งร้อยบาทคิวบอกว่าเฮ้ยนายหน้าหรือเราอินฟลูเอนเซอร์เอาไปยี่สิบห้าบาทเดี๋ยวคิวขอกำไรยี่สิบห้าบาทพอเห็นไหมเป็นการแบ่งกำไรกันครับผมลักษณะนี้นะครับคิวก็เลยได้เห็นช่องโหว่ตรงนี้ครับคิวก็เลยได้เปิดคอร์สตัวหนึ่งที่มีชื่อว่า Dropship TikTok นะครับขึ้นมาซึ่งตัวคอร์ส Dropship TikTok เนี่ยมันก็มาจาก Lazada Shopee คิวเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยได้ลงเรียนคอร์ส Lazada Shopee ไปแล้วเพราะว่ามีผู้เรียนเนี่ยมากกว่า สองพัน คนนะครับผมแล้วก็มีคนประสบความสำเร็จนะครับสองสัปดาห์เนี่ย สี่หมื่น กว่าบาทหรือบางคนนะครับหนึ่งวันก็ได้ สามพัน กว่าบาทไปแล้วซึ่งตัวนี้เนี่ยคิวก็ได้เอามาจาก Dropship Lazada Shopee เปลี่ยนเป็น Dropship TikTok ครับผมการที่มันเป็น Dropship TikTok เนี่ยมันโคตรจะเสือนอนกินเลยนะทุกคนอย่างแรกเนี่ยเราแค่เอารูปสินค้าไปโพสต์ลงใช่ไหมครับอย่างที่สองเนี่ยเราก็แค่ให้เปอร์เซ็นต์นายหน้าแล้วให้นายหน้าเนี่ยมาทำคลิปให้กับเราครับวันนี้เราไม่ต้องทำคลิปโปรโมทสินค้าเองครับคิวมีหนึ่งร้านค้าของคิวเนี่ยที่ที่นายหน้าเนี่ยเอาสินค้าไปโปรโมทนะครับสองร้อยคนต่อวันนะครับผมคุณคิดดูว่าสองร้อยคนต่อวันเนี่ยทำให้คิววันละแค่คนละหนึ่งคลิปนะครับหนึ่งวันเนี่ยคิวก็มีคลิปวิดีโอมากกว่าสองร้อยคลิปวิดีโอโดยที่คิวไม่ต้องทำเองแล้วครับถ้าเกิดใครอยากขาย dropship บน TikTok แบบเสือนอนกินแบบนี้นะครับคิวก็ได้เปิดโปรเจกต์นี้ไว้แล้วนะครับผมก็สามารถทักได้ที่ description ได้เลยนะหรืออีกหนึ่งรูปแบบนะครับผมสำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่ไม่มีเวลาที่จะมาสร้างร้านเองนะครับผมเพราะว่าเราต้องไปเปิดร้านใน TikTok นะครับคิวก็ได้เปิดโปรเจกต์ขึ้นมานะก็คือสร้างและดูแลร้านค้าของตัว Dropship TikTok ครับวันนี้ครับคุณไม่รู้จะเริ่มยังไงนะครับสมัครร้านค้ายังไงไม่รู้จะเอาสินค้าขายดีมาจากไหนให้ทีมงานคิวครับจัดการให้นะครับอันนี้คิวก็เปิดโปรเจกต์รับอยู่นั่นเองนะครับก็ก็มีโปรเจกต์ครับประมาณสี่ตัวที่เราออกมาแบบโอ้โห แล้วมีคนตอบรับจำนวนมากนะครับคิวก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะครับเป็นโปรเจกต์ที่เฮ้ยเราเปิดมาแล้วเพราะเราจะตอบโจทย์เพื่อนๆพี่ๆที่เราอยากจะช่วยเหลือนะครับในการสร้างรายได้จากทางออนไลน์เนี่ยคิวก็ได้ช่วยช่วยพี่ๆเพื่อนๆหลายๆคนนะแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆหลายๆคนส่วนใหญ่เนี่ยก็ไม่ค่อยอยู่ไทยนะครับผมบางคนก็อยู่นอร์เวย์บ้างอยู่สิงคโปร์บ้างก็ขอบคุณมากๆนะครับที่เห็นคลิปวิดีโอของคิวนะครับแล้วก็ยังสนับสนุนคิวอยู่ตลอดขอบคุณมากๆครับโอเคนะครับผมสำหรับใครที่ดูคลิปนี้เนี่ยแล้วอยากได้โปรโมชั่นพิเศษเนี่ยคิวก็แนะนำว่าทักไปที่ line แอดตรง คิว อาร์ Code ตรงนี้นะครับคุณสามารถแคปแล้วก็แอด line แอดได้เลยนะครับหรือว่าคุณสามารถทักไปที่ description ครับแล้วก็จะมีลิงก์ line แอดอยู่ด้านล่างคุณสามารถกดแอดเพื่อนแล้วก็สอบถามโปรโมชั่นได้เลยนั่นเองนะครับโอเคครับผมมาเรามาถึงวิธีการตั้งเป้าสองพันยี่สิบสี่กันนะครับผมซึ่งเป้าสองพันยี่สิบสี่เนี่ยเป็นอะไรที่แปลกใหม่แน่นอนนะครับผมวันนี้นะครับ YouTube ของเราเนี่ยก็จะเปิดหลากหลายช่องทางมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าถึงตัวคิวมากยิ่งขึ้นสนิทกับคิวมากยิ่งขึ้นมีอะไรสามารถปรึกษาสอบถามได้เลยนะครับผมคิวไม่ไม่ติดอะไรเลยนะแต่บางทีเนี่ยคอมเมนต์อาจจะเยอะหน่อยนะคิวอาจจะตอบทุกคอมเมนต์ไม่ทันคิวต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะโอเค ในปีสองพันยี่สิบสี่นะครับผมสิ่งที่จะเพิ่มขึ้นมาในตัวช่องนี้นะครับผมก็จะทำเกี่ยวกับพวก vlog เพิ่มเข้ามานั่นเองนะก็อาจจะมีไปท่องเที่ยวบ้างหรือว่าถ่ายท่องเที่ยวนอกสถานที่บ้างเพราะว่ามีงานตัวหนึ่งนะครับมีโปรเจกต์ตัวหนึ่งแล้วกันนะหรืองานปัจจุบันที่คิวอยู่เนี่ย ถ้ามันครบรูปแบบครบระบบแล้วนะครับวันนี้เราไปอยู่ตรงไหนบนโลกเราก็สามารถสร้างรายได้จากทั่วโลกได้ครับอ่านะครับไม่ว่าคุณจะสร้างรายได้จากประเทศไทยก็ได้หรือสร้างรายได้เป็น ยู เอส ยู เอส ดี ก็ได้อันนี้คุณสามารถสร้างรายได้ได้หมดเลยนะครับผมและวิธีการสร้างรายได้แบบนี้ตอนนี้ต่างชาตินิยมมากๆนะครับผมหรือว่าเรียก digital nomad ครับวันนี้คุณแค่มีคอมพิวเตอร์เครื่องเดียวกับมือถือหนึ่งเครื่องครับคุณอยู่ตรงไหนของบนโลกก็ได้ครับคุณก็สามารถทำงานได้เหมือนกันครับได้เงินได้เหมือนกันครับผมอ่านะครับผมก็จะมีเรื่อง vlog เข้ามาครับผมก็อาจจะไป vlog นู่น vlog นี่นะครับแล้วก็เออเราอธิบายว่าเอ้ยวันนี้เราก็อาจจะทำคลิปตรงนั้นตรงนี้อ่าคิวเชื่อว่าอันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นนะเออเพราะว่าอย่างแรกนะครับทุกคนที่ได้ดู vlog ของคิวนะครับก็จะได้รู้จักสถานที่ท่องเที่ยวนะครับในประเทศไทยเพิ่มเติมนะครับและเราก็ยังได้รู้ว่าเฮ้ยตอนที่เรากำลังเที่ยวอยู่เนี่ยเราก็ยังสามารถที่จะทำงานได้เช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็ทำงานแล้วก็ได้มีประสิทธิภาพได้เหมือนกันนะครับผมใครที่มีมือถือเครื่องเดียวมีคอมพิวเตอร์นะครับผมก็เตรียมพร้อมนะครับในปีหน้าเนี่ยเราเจอกันจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะแต่ถ้าในปีนี้นะครับแล้วอยากกระโดดข้ามเข้าไปเรียนก่อนนะครับผมคิวก็ได้เปิดคอร์สไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมนั่นก็คือคอร์ส Quantum Wealth Real นั่นเองนะครับอ่าตัวนี้เนี่ยต้องไปเรียนต้องไปเรียนนะครับผมอ่าเดี๋ยวคิวขึ้นไปให้นะโอ้โปรเจกต์คอร์สเยอะนะครับผมแต่โปรเจกต์นี้เนี่ยก็เปิดไว้เพื่อปีหน้าเลยนะครับผมแต่ตอนนี้ก็มีคนเข้ามาเริ่มเรียนแล้วนะโอเค ต่อมาครับแนวทางของช่องของเรานะครับ นอกจากเราจะมีเพิ่มเติมของเรื่องของ Vlog นะครับแล้วก็มีการทำอาชีพ digital nomad เพิ่มขึ้นมานะครับผมเราก็จะมีการนะครับให้กำลังใจนะครับผมแล้วก็พูดเกี่ยวกับการบริหารเงินนั่นเองนะครับผมเพราะว่าคิวมองว่าการพูดเกี่ยวกับขายของออนไลน์นะครับอย่างเดียวเนี่ยมันอาจจะไม่พอนะครับวันนี้คุณขายได้แต่ถ้าเกิดคุณบริหารเงินไม่เป็นเนี่ยทุกอย่างมันอาจจะจบลงก็ได้นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณก็ต้องมีการบริหารเงินที่เป็นนะครับผมและยังไม่พอนะครับวันนี้ถ้าเกิดคุณมีบริการบริหารเงินที่เป็นแล้วนะแต่คุณไม่มีกำลังใจในการทำงานเขาบอกเคยได้ยินคนประสบความสำเร็จเขาได้พูดไหมครับว่าวันนี้เราอาจจะมีแรงจูงใจในการซื้อหนังสือมานะครับแต่เราไม่มีแรงบันดาลใจในการอ่านหนังสือเข้าใจปะเราซื้อมาเราก็วางไว้อะเข้าใจไหมครับฉะนั้นวันนี้คิวก็จะเป็นเหมือนช่องช่องหนึ่งที่จะคอยเติมไฟให้กับเพื่อนๆพี่ๆนะครับอาจจะเป็นพอดแคสต์ที่เอามาพูดเรียบๆง่ายๆนะครับผมในการใช้ชีวิตนะครับให้มันมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะครับให้มันมีรายได้ที่มั่นคงมั่งคั่งมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นแนวทางของช่องเราที่อยากจะพัฒนาต่อไปนะครับให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับก็ขอบคุณนะทุกคนกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับกดแชร์จะดีมากๆเลยนะครับผมสำหรับใครที่ชอบเนื้อหาตรงนี้หรือว่าอยากให้เพิ่มเติมเนื้อหาตรงไหนนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ โอเคนะครับแล้วก็เนื้อหาหลักๆสำคัญนะครับของช่องนะครับก็ยังเป็นการสอนขายเกี่ยวกับออนไลน์นะครับเพราะว่าตอนนี้คุณรู้ไหมครับว่าไม่ว่าจะเป็น Shopee อ่าหลายๆคนรู้จัก Shopee นะครับผม Shopee อันเดียวเนี่ยก็สามารถสร้างรายได้ได้ห้าช่องทางแล้วนะครับผมไอ้ห้าช่องทางเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับผมเนี่ยอันนี้ผมก็จะมาอธิบายให้ฟังถูกต้องไหมและอนาคตอ่ะที่มันกำลังจะเกิดขึ้นมันจะเป็นยังไงนะครับผม Shopee จะมีการอัปเดตอะไรมาไหมหรือว่า Lazada จะเล่นแบบไหนคุณรู้ไหมครับถ้าหลายๆคนยังไม่ทราบเนี่ยอันนี้อาจจะต้องเอ๊ะคุณรู้ไหมครับว่าวันนี้ถ้าเราขายของบน Lazada คุณสามารถขายของส่งไปยังทวีปเอเชียได้อ่าโดยที่คุณก็ขายอยู่ในประเทศไทยนี่แหละนะครับถ้าเกิดใครยังไม่ทราบเนี่ยก็ติดตามช่องนี้ไว้นะเออเห็นไหมครับส่วนแนวทางของบริษัทเรานะครับคิวตอนนี้ก็ได้เปิดบริษัทนะครับ Q Money mentor ก็ฝากบริษัทไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับผมบริษัทของเราเนี่ยก็จะรับทำคลิปวิดีโอนะครับด้วยอินฟลูเอนเซอร์นะครับผมสำหรับใครที่อยากได้คลิปประมาณแบบพากย์เสียงแบบนี้
ในใครตามหาที่เก็บฟองน้ำล้างจานกันบ้าง นี่เลย ที่วางฟองน้ำล้างจาน ทู in วัน แบบไม่ต้องเจาะผนัง สามารถใช้ตากผ้าผืนขนาดเล็กได้ พิกัดจิ้มที่ตะกร้าคลิปนี้ได้เลย
นี้นะครับผมสวยๆแบบนี้เนี่ยเราก็สามารถทำให้คุณได้นั่นเองนะครับก็ราคาของคลิปแต่ละคลิปเนี่ยก็ไม่แพงเลยนะครับผมสำหรับใครที่มีสินค้าอยู่แล้วนะครับหรือไม่มีสินค้าก็แล้วแต่และอยากให้เราทำคลิปให้ไปทำในหน้าหรือเอาไปโปรโมทยิง ad ก็แล้วแต่นะครับผมอันนี้เนี่ยคิวก็ได้ทำอยู่นั่นเองนะครับก็ฝากบริษัท Q Money mentor ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับผมต่อมานะครับของคิวเนี่ยในอนาคตนะครับน่าจะประมาณกลางเดือนหน้าเนี่ยเราจะมีการทำสังกัดนะครับขึ้นมานะคือตอนนี้เนี่ยคิวเชื่อว่า หลายๆคนนะครับที่เป็นนักเรียนของคิวนะหรือว่าคนที่ดู YouTube ของคิวเนี่ย แล้วอยากที่จะเออมีรายได้แบบจากทางออนไลน์เนี่ยมั่นคงมั่งคั่งมากยิ่งขึ้นนะครับคิวก็แนะนำว่าเฮ้ยเราต้องมีสังกัดนะครับเพราะสังกัดเนี่ยเขาจะมีการสอนนั่นเองนะครับผมแล้วก็ยังมีการช่วยเหลือเหล่าครีเอเตอร์เหล่านายหน้าหรือคนอยากทำรายได้ออนไลน์เนี่ยให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นเนี่ยได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวของคิวเนี่ยน่าจะประมาณไม่เกินกลางเดือนหน้าเนี่ยก็จะมีการเปิดสังกัดแล้วนั่นเองนะสำหรับใครที่ยังไม่มีนะครับก็สามารถเข้ามาสังกัดคิวได้นะวันไหนเปิดจะแจ้งให้ทุกคนทราบเลยนั่นเองนะครับผมต่อมาครับผมต่อมานะครับผมตัวของคิวนะครับบริษัทของคิวนะครับนอกจากที่เราจะมีคอร์สนะครับมีการ รับทำคลิปนะครับแล้วก็มีการทำสังกัดนะครับยังไม่พอนะครับตัวของบริษัทเรานะครับในอนาคตเนี่ยเราจะมีการสอนและก็การบอกสัมมนานั่นเองนะครับผมออกสัมมนาไปหลายๆที่นะซึ่งปัจจุบันเนี่ยคิวก็ได้ออกไปสัมมนาหลายๆที่นะครับผมรวมไปถึงเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาครับก็ได้ไปสัมมนาที่เชียงใหม่นะครับผมก็ไปสอนสัมมนาเกี่ยวกับช่องทางการสร้างรายได้บน TikTok ว่าคุณสามารถช่องทางคุณสามารถสร้างรายได้บน TikTok เนี่ยในรูปแบบไหนได้บ้างแบบไหนดีแบบไหนไม่ดีนะครับผมอันนี้คิวก็ได้ไปบอกนะครับผมไปโปรโมทนะครับแล้วก็ไปให้เพื่อนๆพี่ๆเนี่ยมีรายได้ช่องทางช่องทางนี้มากยิ่งขึ้นนะครับผมสำหรับใครนะครับที่อยากให้คิวไป ไปพูดนะสัมมนานะก็สามารถเชิญได้นะครับผมยินดียินดีมากๆเลยนะครับผมต่อมาครับผมในส่วนสุดท้ายนะครับแล้วก็เป็นอะไรที่มาแรงมากๆนะครับผมตอนนี้บริษัทเรารับคิดคอนเทนต์นะครับสำหรับผู้ประกอบการแล้วแบบมีสินค้าแต่คิดคอนเทนต์ไม่ออกไม่รู้จะถ่ายคลิปยังไงนะครับตอนนี้บริษัทเรารับคิดคอนเทนต์ให้นะครับผมก็จัดเป็นแพ็กเกจง่ายๆนะครับผมแล้วเราก็มาวัดผลกันนะครับยังไม่พอนะครับ ผมยังกำหนดกลุ่มเป้าหมายในการยิง ad ให้กับสินค้าของคุณด้วยนะครับวันนี้สำหรับใครที่ยิง ad แล้วแบบเฮ้ยคิวพี่ ยิง ad ไปแม่ง ไม่ได้ยอดเลยว่ะผีเข้าอะไรเงี้ยผีเข้าใครจะเคยได้ยินไหมหลายๆคนนะครับถ้าเป็นเจ้าของกิจการหรือคนที่ยิง ad อยู่แล้วเนี่ยจะเข้าใจคำว่าผีเข้าคืออะไรนะครับผมมันทำไมยิง ad แล้วไม่มียอดขายเลยทำไมยิง ad แล้วเสียเงินเปล่านะครับผมตรงนี้เนี่ยเราอาจจะยิง ad ไปผิดกลุ่มเป้าหมายคือคิวเคยได้พูดคำนี้หลายๆรอบแล้วเนาะก็คือวันนี้ครับถ้าสมมติเราขายผ้าอนามัยใช่ไหมเราขายผ้าอนามัยแล้วเรายิง ad ไปให้ผู้ชายอ่ะผู้ชายจะซื้อไหม ไม่ซื้อถูกต้องไหมครับฉะนั้นแล้วเราก็ต้องยิงผ้าอนามัยเนี่ยไปให้ผู้หญิงถูกต้องไหมครับแค่นั้นแหละครับผมวิธีการยิง ad ก็ง่ายๆแค่นี้เลยครับฉะนั้นแหละครับวันนี้ถ้าเกิดใครมีสินค้าอยู่นะครับผมแล้วคิดคอนเทนต์ไม่ออกเนี่ยก็สามารถมาจ้างตัวบริษัทของคิวได้นะตอนนี้คิวก็รับอยู่นั่นเองนะครับก็ขอฝากบริษัทของคิวไว้ในอ้อมอกอ้อมใจกันด้วยนั่นเองนะครับผม และนี่ก็คือการตั้งเป้านะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ นะเดี๋ยวจะมีการอัปเดตอะไรไปนะครับก็จะอัปเดตในช่องนี้ก็ขอขอบคุณนะครับทุกคนนะครับหลักแสน sub ที่ติดตามคิวมาโดยตลอดนะครับขอบคุณมากๆนะขอบคุณที่ทุกคนเป็นกำลังใจให้เสมอนะครับผมบางคอมเมนต์ที่คิวไม่ได้ตอบคิวก็ต้องขออภัยมากๆเลยนะครับผมเพราะว่าคอมเมนต์คิวเยอะมากๆจริงๆวันนี้คิวก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม